สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้ ยายไพอยากบอกว่า ตำลาวได้บ่ค่อยหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะกันผิดพลาดอาการอาจารย์ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานเนาะค่ะอาจารย์นมเมืองพระล้านบอกว่างวดนี้เด่นสามว่าสั่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าสาม เจ็ดสาม หกสาม ห้าสาม สี่สามและสองสามนะคะสำหรับแนวทางตำลาวมื้อนี้ของอาจารย์ หนุ่มเมืองพระลานเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพศรีเองเนาะมื้อนี้ยายไพศรีเด่นอ่ายายไพเด่นอยู่ที่หนึ่งกับสี่เนาะค่ะ อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสองสามตัวยายไพ่มีพร้อมเลยพี่น้องสามแปดสี่ว่าสั่นชุดวินอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสี่แปดหกนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนใบหวยคนใบหวยกับแม่นเด้พี่น้อง มาเบิ่งค่ะคนใบหวยบอกว่าวันนี้เด่นสี่คือกันเนาะค่ะสี่หกสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่หกสำหรับแนวทางคนใบหวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้บ่ครบทุกอาจารย์ต้องขอโทษหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมารีตามเล่ามือนี้ว่าสั้นเด่นที่เก้าก็ศูนย์จอไปที่ว่าสั้นศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าและแปดเก้านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใดรอแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะเสือสั่งฟ้าชุดเน้นว่าสั้นอัดเจ็ดแปดสี่เจ็ด ห้าแปดสี่แปดนะคะอ่า เอ่อแปดเจ็ดแปดสี่เจ็ด นะคะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเสือสั่งฟ้านะคะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้หลายสำนักเพราะว่าตอนนี้เขาเจ้ากำลังวุ่นๆกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของคอคนค้นสูตรร้อยบนหรือว่าอ่าร้อยกับหน่วยบนว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วมาสี่กับแปดเนาะจ้ะงวดนี้สองอ่าศูนย์สองหกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไต้ฟ้าเด้อแอดไต้ฟ้าบอกว่าหกแปด หกเก้า เจ็ดห้าอ่าเจ็ดแปด เจ็ดเก้าเนาะจ้าเด่นหกกับเจ็ดว่าซั่น คนได้หัวใจสิงบ่ได้เนาะเพราะว่าอีกอีกเอ่อห้องหวยห้องนึงเพิ่นน่าจะโดนบล็อกไว้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เอ่อเป็นแนวทางของ แอดสมัยเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นที่สองห้าหกเจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามเราตามลาวพัฒนาวันนี้รูดแปดเน้นแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดและแปดเก้า หกหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดและศูนย์เก้าแปดนะคะพี่น้องคะคำคำน่าจะมาตะวันยายไพ่เฝ้าน้ำพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะอาจารย์แม่นแม่นบนเนาะอาจารย์เนาะอ่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นแปด แปดสี่และแปดห้าว่าซั่นชุดสามโตกับแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นกก็ห้องดีดีเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าขนาดยายไพ่อยู่ของเทิงปิดกระจกยังดังมาอยู่เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะแนวทางพัฒนาว่าซั่นมื้อนี้อ่าไพ่ตาเทพเนาะ สามสอง ห้าแปด สองศูนย์ว่าซั่น แปดสามสอง แปดสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ารูดศูนย์อ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าและศูนย์หกมื้อนี้ฟันศูนย์เนาะสามศูนย์หนึ่งว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าเด่นหากับแปดเนาะจ้ะห้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งห้า แปดสองห้าเนาะจ้ะสองตัวหนึ่งห้าสองห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งอ่าแปดห้าและแปดเก้าถ้าเป็นเบิ้ลก็ห้าห้าและแปดแปดสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะสี่ตัวหนึ่งห้าแปดศูนย์สาขาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดประกอบเนาะเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าชุดเต็มแคปหน้าจอค่ะพี่น้องค่ะเนาะและพยาบาลให้กันแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะแอดก่อนบอกว่าตามล่ามือนี่เด่นบนกับเด่นล่างพี่น้องแคปหน้าจอได้ทีเดียวเลยเด่นบนและเด่นล่างนะคะพี่น้องนะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้างานกระด้วนด่วนพี่น้องก็ต้องเฝ้าหาเลขมาให้พี่น้องนำเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ฟันแปดว่าซั่นแอดมีว่าอ่า แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า หนึ่งเก้า เก้าแปดหนึ่งว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดมีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะแอดไผ่บรรเลงเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้เน้น อ่าหลักพันหลักร้อยว่าซั่นพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอ่อร้อยลาวอยู่ที่หลักร้อยลาวอยู่ที่สามกับสี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอสองตัวเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเต้เนาะมื้อนี้แอดเต้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้าศูนย์สองนะคะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สองและศูนย์สาม มักตัวใดกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซียนพยัคฆ์เด้อนี่เด้อพี่น้องเป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะค่ะเด่นแปดกับห้าเนาะค่ะเนาะแปดสอง แปดห้า แปดหกและแปดเจ็ดนะคะห้าสอง ห้าห้า ห้าหกและห้าเจ็ดสำหรับแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะผู้เฒ่าเมืองอุบลว่ามื้อนี้ฟาดหกหกอีหยังกะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบล ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางละอ่อนเหนือนะคะละอ่อนเหนือบอกว่าข้างล่างสี่เก้าห้าเก้าแปดสองสามสองข้างเทิงเจ็ดหกเจ็ดแปดนะคะตำลาวมื้อนี้ยี่สิบมีนาว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแวนเนาะแอดแวนมาหนึ่งพี่น้องมื้อนี้เนาะหนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สี่หนึ่งแปดนะคะพี่น้องนะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกตำลาววันนี้เด่นเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดห้าเน้นห้าเจ็ด เจ็ดสามอ่าสองห้าเจ็ดนะคะสำหรับแนวทางของอ่าแอดฟินิกตำลาวเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกมาแล้วเนาะค่ะศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะสองตัวอยู่ที่ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดเนาะค่ะ สาม เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สามประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของอ่า แนวทางของอัน แอดรัชนกเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด เจ พี นะคะพี่น้องแอด เจ พี บอกว่าเด่นอยู่ที่ว่าสั้นงวดที่แล้วเข้าเอ่อสองศูนย์เนาะจะมาตัวกลับเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองห้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามห้า สามศูนย์และสามหนึ่ง มากระจวดค่ะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกรูนเนาะค่ะยี่สิบตำล่าวันที่ยี่สิบว่าสั้นเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสองและเจ็ดเก้านะคะพี่น้องค่ะเด่นเจ็ดกับสามเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะอ่ะเลขเด่นเคปหน้าจอเลยนะจ๊ะเพิ่นมีแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าสิพยายามอ่านบ่ให้ผิดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูนะคะพี่น้องค่ะ แอดปูดบอกว่ามื้อนี้เด่นเก้านะจ๊ะพี่น้องจ้า เด่นเก้าเลขลาววันนี้ว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะหนุ่มสุพรรณงวดที่แล้วเข้าแปดสามเข้าข้างล่างมื้อนี้เด่นสองกับสามเนาะจ้ะเอาตามลาวเนาะค่ะเนาะสองสาม สองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่และสามห้าสำหรับตำลาวหนุ่มสุพรรณวันนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะเอาคือมีแต่แนวทางหนุ่มสุพรรณแท้เนาะพี่น้องบาทที่นี่เพิ่นบอกว่าแอดสูตรนี่เพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าสองหกเนาะจ้ะหกห้า เจ็ดห้า สองหกและสองเจ็ดนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แอดบักฮัมหน่อยเด้อพี่น้องสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยเนาะเพิ่นบอกว่า เด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกและเจ็ดแปดนะคะเพิ่นบอกว่าศูนย์หกเจ็ดแปดว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ เบิดละมั้งพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า